UNC ไม่ผ่านใช้นะครับ เหรียญล่างจะเป็นน้ำทองนะครับ เหรียญบนจะเป็นน้ำเงินนะครับ สีนะครับออกทองกับสีออกเงินแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้รับประกันนะครับ รับประกันว่านะครับไม่ผ่านใช้นะครับ แวววาวแบบนี้จะเป็นน้ำทองหรือเป็นน้ำเงินก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้จะเลอะนิดนึงนะครับ โอเคเลยนะครับ วางได้เลยนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ เหรียญละ 40 บาทนะครับ เพื่อนๆเหรียญละ 40 บาทอยู่ที่เพื่อนๆนะครับ สนใจแบบเก็บเงินปลายทางหรือว่าอย่างไรก็ทักกันมาได้เลยนะครับ หายากแน่นอนนะครับ ทั้ง2เหรียญนี้นะครับ หายากแน่นอน คืออธิบายกันเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับของคุณนะครับ นาวาอากาศนะครับ ทวีปนะครับ อยู่นะครับ บางเขนนะครับ บางเขนนะครับ สั่งกันเข้ามานะครับ แบบเก็บเงินปลายทาง เหรียญนี้ 40 เหรียญนี้ 40 นะครับ ค่าเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ค่าส่งแพงกว่าค่าของนะครับ ก็ยินดีนะครับ ตรงนี้เลอะอะไรนะ เลอะอะไรนะ เลอะขี้ฝุ่นนั้น เลอะขี้ฝุ่นหรือเลอะคราบอะไรนิดนึง แต่เป็นเหรียญ UNC นะครับ เอาเป็นว่านะครับ เพื่อนๆทักมาเลยได้ครับ อยากได้เหรียญละ 40 บาทนะครับ ทักมาเลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ ขอส่งทางเลยนะครับ อันดับที่1นะครับ ก็จะหาซองแดง นี่นะครับ หาซองแดงนะครับ แพ็คกันก่อนเลยนะครับ1นะครับ2นะครับ อันนี้ได้ซองแดงมาละ ต่อไปเราก็จะใส่กล่องนะครับ สกอตเทปนะครับ โอเค เราก็จะแปะไปอย่างนี้ แล้วก็ขยายอย่างนี้เลยนะครับ แปะเข้าไปอย่างนี้เลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้ สำเร็จนะครับ เหลือติดใบคอนแล้วนะครับ สำเร็จนะครับ ก็แปะใบคอน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แปะใบคอนเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ